เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเราบรรเทาโลก โมหะจิตที่ขุ่นคม กันทา รมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศหาแดนไกล ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมคุณ
กราบ
บทที่แปด หน้าสี่สิบสาม ปุญญัต สิทานิกตัสสะ ยา นัญญา นิก ตา นิเม เต สัญจะภา คิโน โหนตุ สัตตา นันตา ปมา นาคา เย ปิยาคุณ วันตา จา ไม หังมาตา ปิตา กโย อิทา เม จา ปายาติ ทา วา อัญเยมัจจตเวริโน สันตาติคัน ติโลกาสมิง เต กุมมา จตุโย นิกา ปัญเจกา จตุโลกา สังสารันตา ภาวะ เวยา ตังเยปฏิทานาเม อนุโม ทันตุเต ส ยัง เย จิมังนาปัสสานันติ เท วะ เต สังนิเว ทายุง มายา ทินนา นาปุญญา นัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตา สัทธา โหนตุ อา เว รา สุข ชี วิโน เอ มัมปะทัน จะ โหนตุ เต สั สา สิสตัง สุขัง แผ่เมตตาหน้าร้อยสี่สิบแปด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีความเจริญ ในธรรมะของพระพุทธเจ้า คิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงสมความปรารถนาทุกประการเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าทาเจ้าธรรม เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกาย ผีสางนางไม้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้ อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิดว่าตามนะครับ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนา
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายแด่หลวงปู่พุทธอิสระ
เพื่อถวายแด่หลวงปู่พุทธอิสระ
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้หลวงปู่
ส่งผลให้หลวงปู่
บรรลุโพธิญาณ
บรรลุโพธิญาณ
ตามมโนปณิธาน
ตามมโนปณิธาน
ที่ได้ตั้งใจไว้
ที่ได้ตั้งใจไว้
และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
จงเป็นพลัง
จงเป็นพลัง
ปกป้องให้หลวงปู่
ปกป้องให้หลวงปู่
มีสุขภาพพลานามัย
มีสุขภาพพลานามัย
แข็งแรงสมบูรณ์
แข็งแรงสมบูรณ์
สามารถบำเพ็ญศาสนกิจ
สามารถบำเพ็ญศาสนกิจ
เป็นหิตานุหิตประโยชน์
เป็นหิตานุหิตประโยชน์
ต่อพหูชน
ต่อพหูชน
เป็นธงชัยของมวลศิษย์
เป็นธงชัยของมวลศิษย์
และพุทธศาสนิกชน
และพุทธศาสนิกชน
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
เตรียมตัวกราบพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ ค่ะขอเรียนเชิญท่านญาติธรรมทุกท่านกราบในความเมตตาของคณะพระอาจารย์ที่ได้มานำพวกเราเจริญพระพุทธมนต์เช้าค่ะ กราบ กราบ กราบ
กราบลาพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบ ค่ะก็เดี๋ยวให้ทุกท่านไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแล้วก็เข้าสู่ศาลาเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมกันในภาคเช้าค่ะ